ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งหมดตรง
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอนำประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าและทุกภาคส่วน ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อมให้ความร่มเย็นเป็นสุข แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้าน ตลอดมาเป็นเวลาถึง 70 ปี แม้บัดนี้ จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชนชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือนณวาระนี้ ซึ่งปกติเคยเปล่งสัจวาจา ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทนด้วยข้อความดังต่อไปนี้ กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุลและยั่งยืน
อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสันติสุข
สงบสันติสุข
จะรู้รักสามัคคี
จะรู้รักสามัคคี
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนตลอดไป
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอประวารณาตัวว่า
ขอปรารถนาตัวว่า
จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัจวาจาว่า
ขอถวายสัจจวาจาว่า
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินการตามพระราชกรณียกิจ
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เพื่อความสุขความเจริญของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
และเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้ากระหม่อมขอเดชะ
อ้าว
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรการ นพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริน ดัง หวังไว้หฤทัย ดูจะถวายชัย ชัยโย มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วนาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยืนเดี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น ในหลวงของแผ่นดินทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม